สวัสดีครับเบลครับ
สวัสดีค่ะ อิงค่ะ
เราช่องเอลกบิง
เอลกบิง
และแล้วคลิปนี้ก็เป็นคลิปวิเคราะห์ซีรีส์ The Gifted อี พี ที่ สิบสอ
สิบสอง
ง
วันนี้แบบทุกคนหน้าตาเราอาจจะแปลกไปนิดนึงนะเราเก็บผมหน้าขึ้น
เออ ตอนแรกเขาก็ไม่ทักหรอก พอเธอพูดอย่างเงี้ยเขาก็จะมองอะไรวะอะไรวะ เปลี่ยนเปลี่ยนลุคเปลี่ยนลุคนิดนึง
อื
ก็จากหน้ามาก็เป็นแบบเปิดเมง
ม
<laughs> วันนี้เราก็มาทำคลิปวิเคราะห์ซีรีส์ Gifted อี พี ที่ สิบสอง
สิบสอง
นะโห ตอนแรกผมคิดว่าถ้าจะวิเคราะห์จะเดาแนวทางเนี่ย ก็ถือว่าคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้าย แต่คลิปที่ สิบสาม ก็ยังจะทำอยู่เป็นคลิป recap ดีไหม เพราะว่ามันไม่มีอะไรให้เดาแล้วการเดาว่าเอ้ยอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ย
ใช่
ก็ขอบอกเราเลยว่าคลิปนี้คือคลิปสุดท้าย แต่ก็ไม่
สิบสามเรามา recap กันดีกว่าเนาะ
ใช่ แต่ไม่ต้องกลัวนะว่า recap recap
recap
เออได้ไอพี่ละสิบสามพี่จะไม่ทำหรอ ก็ยังทำอยู่นะครับ เราอยู่ด้วยกันนะครับผม คนดูครับ เราอยู่ด้วยกันเนี่ยมาแล้ว สองสาม เดือนนะ
ใช่ คือนานนะ เอาจริงๆนานนะ
ใช่สองสาม เดือนป่ะ หรือว่าสามเดือนวะ ถ้านับซีซั่นหนึ่งอีกเนี่ย โอ้เราอยู่กันครึ่งปีเลยนะ
โห มีใครไหมที่อยู่มาตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งจนถึงซีซั่นเนี้ยเอ
เออ มีใครอยู่กับเราบ้างตั้งแต่แรกจนถึงตอนนี้เลยก็ลองคอมเมนต์บอกนะครับผม
อ
ผมเชื่อว่ามีไม่น้อยเลยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็สำหรับใครที่มาดูใหม่ๆก็ยินดีต้อนรับผมก็อย่าลืมกันและกันฮะ ก็จะมีคอนเทนต์อะไรให้ดูกันตลอดปีกันเลยนะครับผม
ค่ะ
อ่ะ มาเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าครับผมสำหรับคลิปวิเคราะห์ The Gifted นะฮะ
อี พี ที่สิบสอง
ใช่เราจะโง่ยัน อี พี ที่สุดท้ายเลยนะครับผม ก่อนที่จะเราจะไปเดาแนวทางเนี่ยเราต้องขอมาพูด recap ในเรื่องนี้ก่อนนะครับผม นั่นก็คือเรื่องราวของกรนะฮะ ซึ่งเขาได้ใช้เครื่องอบไอ้น้ำซาลอนเนี่ยลบศักยภาพของเขาออกไป
เครื่องลบศักยภาพ
เออ คือกรเนี่ยเขายอมที่จะเสียสละตัวเองฮะ
อืม
ยอมที่จะเสียพลังของตัวเองเนี่ยเพื่อที่จะทดลองกับเครื่องลบศักยภาพแล้วไป เพราะว่ากรเนี่ยเขาไม่ได้รักศักยภาพของเขาเลย
ใช่
และเขาก็ติดเชื้อไวรัส นิส เอ็กซ์ เอ็กซ์ ด้วยนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยกรเนี่ยเกิดมาเพื่อเครื่องนี้ เครื่องนี้เกิดมาเพื่อกรจริง
เออจริง เครื่องนี้เกิดมาเพื่อกรอะ
ๆ พอกรเนี่ยเข้าไปในเครื่องนะปั๊บกดปุ๊บหลับฟึบ
หลับเลย
กลดังครืดครืด คือหลังจากกรเนี่ยรักษานิก เอส เอ็กซ์ หายเนี่ยต้องไปหาหมอต่อนะ เพราะว่ามีปัญหาทางด้านการนอน เพราะว่ากลดังไง เออสงสารกรเนาะลำบากยันนาทีสุดท้าย <laughs> ล้อเล่นนะหยอกเล่นนะผมก็เขายังไม่ตาย
อืม
เขารักษาอาการที่นอนไม่หลับเนี่ยหายไปเขาก็เลยหลับเลยหลับนะฮะไม่ได้ตายนะ เพราะว่าบางคอมเมนต์เนี่ยเฮ้ยกรตายเหรอกรตายเหรอโถ
หลับค่ะกรหลับ
หลับพอกรหลับปั๊บเนี่ยแล้วมนเนี่ยก็พูดขึ้นมาว่าหลับฝันดีนะกรแล้วทุกคนก็ร้องไห้ดีใจกันคือมันเป็นอะไรที่ประทับใจมากอ่ะบอกเลยว่าตัวละครเนี่ยคือรับอะไรที่มันหนักมากจะตายก็ไม่ได้ตายมาแล้วครั้งหนึ่ง
ฝันดีนะเออ อืม แล้วหลังจากเนี้ยกรก็คงได้ใช้ชีวิตแบบคนปกติแล้วอ่ะ
อืม รู้สึกแบบ
อืม
ยินดีกับเขาจริงๆ
ยินดีกับกรด้วยนะคะ
แล้วก็ก็มันมีอีกฉากหนึ่งอ่ะที่ผอ.จับเกตมามัดอ่ะมามัดขึงกับเก้าอี้อ่ะแล้วก็ผอ.
อืม
ก็ไป ใช้เครื่องเร่งศักยภาพอะให้เกรซเนี่ยศักยภาพตื่นขึ้นมา พอเกรซเนี่ยตื่นเข้าไปในศักยภาพของตัวเองใช่ปะเกรซตอนโตก็จะพูดกับเกรซตอนเด็กว่าเฮ้ยเธอมาหาฉันได้ยังไงเนี่ยปกติแล้วเนี่ยถ้าเธอจะใช้ศักยภาพนี้ได้ต้องใช้เวลาพัฒนาถึงสิบปี
อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผอ.เขาใช้เครื่องนั้นปั๊บเนี่ยก็คือเกรซสามารถใช้พลังได้ทันทีเลยแสดงว่าไอศักยภาพเนี้ยมันมีวิธีที่จะเร่งของมันอยู่เนาะเอออันเนี้ยก็คือผอ.เนี่ยเขาใช้เครื่องเนี้ยเหมือนแบบปลุกศักยภาพของเกรซให้ตื่นแต่ตอนผอ.เขาทำเสียงกิ๊กกักกิ๊กกักนั่นน่ะแปงก็ได้ยินเสียงนั้นด้วย
ืม อ๋อ เออใช่
แปงเขาสั่งคนแบบระยะทางไกลอ่ะได้แล้วนะจากตอนแรกๆเลยเนาะจาก
ใช่
อี พี ไหนแล้วไม่รู้แต่ทุกคนก็น่าจะรู้แหละแปงสั่งเด็กที่แบบไม่ต้องจับอะได้แล้วศักยภาพของแปงตื่นแล้วแปงก็ยังได้ยินเสียงอันนั้นอีกผมไม่รู้ว่าศักยภาพของแปงจะพัฒนาไปถึงระดับไหนแต่ผมว่าเออมันต้องพัฒนาแน่นอนแหละ
มันต้อง advance กว่านี้อะเนาะ
เออ ใช่ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงอ่ะเพราะว่าแปงมันได้ยินอ่ะแต่ผอ.
อืม
สังเกตไหมผอ.สั่งคนระยะไกลได้
ใช่
ผอ.ก็ยังได้ยินแต่ไม่เป็นไรยืนเฉยๆกดเครื่องนั้นแต่แปงอ้าเหมือนกัน
อืม หรือว่าเราจะได้เห็นแปงใน อี พีหน้าแบบทีเด็ดอะทีเด็ดของแปงอะ
เออ ยังไงก็ต้องมีซีนแหละเพราะว่า อี พี สิบสอง
เออ
เนี่ยแปงแบบพักไว้ก่อนจริงๆเพราะว่าโอมได้ซีนไปเต็มๆเลยใน อี พี สิบสอง นะโอม เอ็ม วี พี มากส่วนแปงเนี่ยผมว่า อี พี สุดท้ายนี้น่าจะมีบทบาทเยอะขึ้นหน่อยแต่ไม่รู้ว่าพลังของเขาเนี่ยจะอัปเกรดขึ้นยังไงถ้าพูดถึงแปงเนี่ยผมก็ยังนึกอีกเรื่องหนึ่งก็คือแปงเนี่ยเขาจะชอบอัดคลิปตัวเองลงในคอมพิวเตอร์อ่ะใช่ไหมทุกคนก็ดูอ่ะผ่มก็แบบเฮ้ยผมว่านะไอ้ตรงที่แปงอัดคอมพิวเตอร์เนี่ยอัดคลิปตัวเองเนี่ยมันน่าจะเป็นเหตุการณ์หลังจากนี้แล้วอะแต่ยังเป็นชุดนักเรียนอยู่นะ
อืม เออ ใช
เหมือนเป็นเหตุการณ์หลังจากนี้แล้วว่าแล้วดูหน้าเศร้าๆเหมือนมาเล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะจบการศึกษาอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าตอนนั้นน่ะศักยภาพยังมีอยู่หรือเปล่าเพราะว่าอาจจะโดนลบล้างเพราะแปงก็ติดเชื้อนิกเอสเองเหมือนกัน
เออ เออ
เอออันเนี้ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพลังศักยภาพเนี่ยตอนจุดจบสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงแล้วเนื้อเรื่องตอนจบเนี่ยผมผมแบบเออคิดไว้ว่ามันจะเป็นแบบว่าพูดพูดพูดนู่นนี่นั่นนู่นนั่นพวกคุณน่ะก็มีศักยภาพนะอะไรแนวนี้หรือเปล่าแบบเออทำให้เราแบบ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหรือว่าเราจะมีศักยภาพอะไรแบบเออแบบอันนี้อะไรแนวเนี้ยตอนจบนะผมแบบนี่เดามโนนะครับ
ก็แบบมันก็เหมือนเป็นการแบบปลุกศักยภาพของทุกคนไงเออ
เออ เออปลุกปักปลุก เออ แล้วก็ตอนหนึ่งที่ทำลายกำแพงกันเลยก็คือครูปอมกับพี่ชานนท์เนี่ยเขาแตกหักกันในซีซั่นหนึ่งมาแล้วเนาะจนถึงตอนเนี้ย
อืม
พี่ชานนท์ฉีดยานิกเอสเอ็ก
ใส่คูปอม
ใส่ครูปอมอ่าแล้วพี่ชานนท์ก็จะฆ่าตัวตายสุดท้ายแล้วครูปอมก็เดินมาหามาคุยกับพี่ชานนท์มันเหมือนทำลายกำแพงที่กั้นกันไว้อยู่
อืม อืม
ยังไงก็คือเพื่อนกันไงสุดท้ายแล้วสองคนเนี้ก็ปรับความเข้าใจกันมาเป็นเพื่อนกันอีกครั้งแล้วก็มาร่วมมือกันต่อสู้กับผอ.ในที่สุดเหมือนที่เคยอยากจะทำไว้ตอนแรกๆก็มันจะมีตอนนึงผมจำไม่ได้แล้วที่ครูเอ้ยที่ผอ.พูดกับเกตหรือเปล่าว่าในชีวิตผมเนี่ยกำจัดมาแล้วสองคนอ่ะหนึ่งหนึ่งแรกเลยเนี่ยเรารู้แน่นอนแล้วก็คือ ยุทธก็คือผอก็คือสุพจน์ตอนเด็กอะที่สั่งให้ฆ่าตัวตายอะ
พี่ลีอะนะ
อภิรีฐานัทอะเออที่เขาบอกว่ากำจัดไปแล้วหนึ่งคนและอีกหนึ่งคนเนี่ยผมไม่รู้ว่าใครวะ
เออ เออ เนตรอะ
เนตรเหรอสรุป
ล่าสุดที่เขากอดกันอะ
สรุปที่ก่อนก็คือเนตรตายเหรออันนี้ผมไม่รู้จริง
เราดู react ของเนตรอะมันเหมือนแบบเหมือนแบบอุ๊ยฉันจะตายแล้วอะไรประมาณเนี้ยไม่รู้ดิ
อืมแบบอึดอัด แล้วภาพตัดก็คือหายไปเลย
เออแล้วเขาก็หายไปเลยแต่
ทุกคนเดาว่าเป็นใครอะสองคนอะเออทุกคนเดาว่าเป็นใครเพราะว่าเขาพูดว่าผมกำจัดมาแล้วสองคนอย่างคนอย่างคนแรกอะเรารู้เลยว่าเป็นรีฐานะผอตอนเป็นเด็กที่โดนหลอกใช้นะครับแต่อีกคนเนี่ยไม่รู้จริงๆว่าเป็นใครเป็นใคร
เออ ก็เนตรไง
เนตรเหรอเอออิงเดาว่าเป็นเนตรนะผมไม่เกี่ยว
แต่เรื่องเนี้ยถ้าเราไม่เห็นศพอะเราจะแบบเราจะเชื่ออะไรไม่ได้เลยเนาะ
เออ แต่ไม่รู้ว่าเขาพูดออกมาเป็นสองคนเนี่ยแต่เราดูมาแล้วเราไม่ไม่เห็นเขากำจัดกำจัดใครเลยนะ
เออ เออเนาะ
เขาเห็นเราเห็นแค่คนเดียว
จริงเราก็เห็นแค่คนเดียว
และอีกตัวละครหนึ่งที่หายไปเลยคือครูดาริน
กระทรวง
กระทรวงเนี้ยรู้อยู่ว่าลุงกระทรวงโดนปลดไงเออแล้วครูดารินก็ไปด้วยอย่างเงี้ยเหรอ
ลุงกระทรวงอะ ปลดไปแล้วเออ เออก็น่าจะแก๊งเดียวกันไงแก
แก๊งเดียวกันแล้วไปด้วยกันคือแบบไม่รู้เลยว่าตัวละครเนี้ยมาเพื่ออะไรคือตั้งแต่แรกจนถึงตอนตอนล่าสุดที่เขาออกมาก็คือปั่นนักเรียนอย่างเดียวแล้วก็หายไปเลย
เออ ปั่นมากเออเนาะ
นึกว่าจะมีบทบาทที่แบบสุดยอดอะไรขนาดนั้นนะสุดท้ายแล้วคือผอ.สุพจน์นี่แหละคือระดับสุดยอดของในเรื่องเนี่ยหลอกกันได้จริงๆหลอกกันได้หลอกกันดีนะครับผมพอมาพูดถึงเรื่องผอ.สุพจน์เยอะๆแล้วเนี่ยเราก็จะนึกถึงเรื่องของโอมที่โอมพูด
เออ อื ม
หูฟาดมากคือแปงก็พูดแบบดีๆนี่แหละโอมเฮ้ยนี่มึงพูดหรือว่ามึงแสดงอยู่วะแบบ
เออ เออ
เจ็บนะเวลาโดนคำพูดแบบนี้ใส่อะคือแปงมันไม่ใช่อย่างนี้ไงเพื่อนๆเขาก็รู้แหละแล้วก็เหมือนแปงเขาก็แบบ
อืม
มันหมดมันหมดพลังอะหมด energy ไงเออโอมตอนเนี้ยโอมมาเป็น
เออ
the แบกแทนนะแล้วก็มีคำพูดของโอมว่าระบบการศึกษานี่นั่นนู่นนั่นนั่นพลังกิฟต์คุณได้ยินเสียงนั่นนี่นั่นนั่นนะฮะแล้วก็ทำให้เด็กรีทวิตอ่าแล้วผมอ่ะแบบชอบข้อความที่เด็กคนนั้นทวิตมากเลยผมจะอ่านให้ฟังอีกรอบนึงเพราะว่าบางคนดูในซีรีส์มันไม่ทัน
อืม
เข้าใจละว่าทำไมยิ่งเรียนยิ่งโง่ก็แม่งโกหกกูตลอดนี่เองคือถ้าเป็นเด็กกิฟต์ได้โดยไม่ต้องใช้คะแนนสอบแล้วมาสั่งให้สอบทำไมวันนี้โคตรตาสว่างระบบการศึกษาไม่เคยเห็นเราเป็นคนมันเห็นเราเป็นสัตว์ในคอก
อุ๊ยอันนี้ในซีรีส์ใช่ไหม
แฮชแท็ก แบนสอบวัดระดับเออในซีรีส์
อ๋อ
คือ
โอเคโอเค้
โอ แล้วคนรีทวิตนะ เป็นเลขอะไรก็ไปดูย้อนหลังกันเองนะครับ
อืมชอบมากเลยนะ
<laughs> คือโอ้โหซีรีส์นี้คือแบบฟาดแรงมากเลยอะ
เราขอบอกนะตอนนี้เลยนะว่าซีรีส์เรื่องเนี้ยเป็น the best ในใจเราอะ
เออเป็นแบบซีรีส์ของการแฉ
ตอนเนี้ย
<laughs> ซีรีส์ของการฟาดและใน อี พี ที่สิบสองเนี่ยก็มีฉากให้อบอุ่นเหมือนกันนะเออไม่ใช่ว่าจะมีฉากฟาดอย่างเดียวก็ฉากที่นักเรียนพวกกลุ่มปุนแปงแคร์
อืม
ก่อนที่เขานั่งคุยกันหยอกล้อกันน่ะ มันทำให้นึกถึงเราในวัยเด็กวัยในวัยที่เราจะเรียนจบ
วัยมหกเออ
ก็บรรยากาศอย่างนั้นเลยแบบว่าอย่างที่แคร์พูดอะตอนเข้ามาวันแรกอะฉันไม่ชอบพวกเธอนะ
เออ
ฉันไม่ชอบพวกเธอนะ แต่พอวันสุดท้ายแล้วเนี่ย
นะ
เออแบบมันก็ไม่อยาก
เราก็กลับมารักกันอย่างเงี้ยเออ
เออไม่อยากจากกันนะนะเป็น moment ที่หยอกล้อกัน มีแคร์ก็พูดบอกว่า และแกล่ะเอากระเป๋าตังค์ครูปอมมาคืนมาหรือยังที่พูดกับโอม
อื ม
<laughs> คือประโยคนี้ยังมีให้เราเห็นอีกนะกระเป๋าตังค์ครูปอมเนี่ย <laughs> ก็เออมันเป็นฉากที่แบบอบอุ่น
อืม
อีกฉากหนึ่ง แต่ที่พีคกว่านั้นก็คือ แปงกับเวฟแยกกันมาอยู่สองคน
ก็ตอนนี้เพื่อนๆยังแอนตี้แปลงอยู่ไงเออ
แปงเขาอาจจะแบบปรับตัวไม่ถูก แต่ที่สำคัญเลยคือเวฟไม่ลืมแปงไง
อืม
เวฟก็มาอยู่กับแปงเออ
เวฟก็ยังอยู่กับแปงเออ
แล้วก็ถามแปงว่าเฮ้ยเนี่ยมึงจะอ่านหนังสือสอบมหาลัยไหน มหาลัยหรือยังนู่นนี่นั่นหรือยัง แปงก็บอกว่ากูห้องแปดนะเว้ย กูแม่ง
ไม่ต้องอ่านหนังสือก็ได้เออ
เออ เวฟบอกว่าเฮ้ยมึงก็ไปเข้ามหาลัยเปิดซิเดี๋ยวกูไปด้วยเออ
อ
คือืเวฟเนี่ยยอมที่จะเรียกว่าลดตัวเองไหมก็เรียกว่าลดตัวเอง
ม
<laughs> เพราะว่าแปงเขาไม่ได้เก่ง เรียนไม่เก่ง ยอมที่จะไปเรียนกับแปงในมหาลัยที่แบบว่าที่แปงเข้าได้
เวฟนี่รักแปงจริงเนาะ
เออคือยอมทิ้งทุกอย่างแล้วมาแปงอ่ะครูโทษครับ
เออ
ผมไม่รู้เหมือนกันว่าผู้กำกับเป็น The Shipper หรือว่าบทมันส่งให้มาเป็นอย่างนี้ คือมัน มันได้จริงๆเลยนะ
เวฟแปงนี่คือจริง
มันได้จริงๆเลยอ่ะจากที่เราดูกันฉากแรกๆอ่ะ
เออ
เวฟเจอกับแปงอ่ะ ตีกันแล้วนะผมตีกันจะเอากันตาย
เออเขาไม่ถูกกันตอนแรก
พอตอนสุดท้ายเนี่ย จะตายแทนกันซะงั้น
ซะงั้นน่ะเอ
เออคือแบบ
อ
ดีมากเลยอ่ะ ความรู้สึกที่แบบเวฟมีให้แปงคือมันดีมากๆเลยอ่ะ อยู่ที่แปงจะมองเห็นหรือเปล่าเออ
เขาว่าเพื่อนกันอ่ะเนาะเออ
เพื่อนกันเพื่อนกัน
เพื่อนรักเลยแหละอืม
เออไม่รู้ว่าเพื่อนรักหรือรักเพื่อนนะครับ ก็ไปขึ้นเรือกันเอง <laughs> พายเรือกันเองนะฮะ มาเรามาดูของในตัวอย่างตอนต่อไปกันบ้าง อ่าอันเนี้ยเป็นที่ฮือฮากัน
อืม
จะมีฉากหนึ่งนะครับ ที่เกรซอะพูดกับผอว่าคุณแพ้แล้ว แล้วผอก็เหมือนจะสั่งเกรซอะทำตามที่ผมสั่ง
อืม
แล้วก็มีเสียงตึกตักตึกตัก แต่เกรซก็เหมือนจะเหม่อไปรอบหนึ่ง แล้วก็ฟึ่งขึ้นมา มีสองอย่างที่ผมเดาเลยนะครับผมหนึ่งก็คือหนึ่งผอหวั่นไหวกับพลังของตัวเอง ทำให้ผออ่อนแอ แล้วก็สั่งใครไม่ได้ เพราะว่าผอเป็นคนพูดเองนะครับผมว่าพลังของคุณอะคือ
อยู่ขึ้นอยู่กับจิตใจ
เออพูดพูดพูดใส่กับแปงนะว่าเออพลังของคุณขึ้นอยู่กับจิตใจ แล้วตอนนั้นอ่ะก็ทำให้แปงสั่งใครไม่ได้
อืม
เออและทีตอนเนี้ยผออ่ะเกิดความหวั่นไหว เกิดความโมโหปั่นป่วนข้างในอ่ะ
อื ม
เลยทำให้สั่งใครไม่ได้
ระดับผอนี้ยังมีความหวั่นไหวปั่นป่วนอยู่เหรอ
เออ แรกๆอ่ะเราก็จะพูดกันนะว่าพลังของแปงพลังของผอเนี่ยแม่งไม่มีจุดอ่อนจริงๆแล้วอ่ะจุดอ่อนมันอยู่ตรงนี้ คือเรื่องของสภาพจิตใจนี่แหละคือจุดอ่อนของพลังของผอกับแปงเลย
อื ม
เออเนี่ยแล้วทำให้สั่งเกรซอะไม่ได้ แล้วเหมือนเกรซจะไม่ตอบสนองกับพลังของผอกับอีกอย่างหนึ่ง
ดูจากสายตาเกตนะ
ใช่กับอีกอย่างหนึ่งเกรซเขามีสอง สอง เขาเรียกสองร่างก็ไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรวะร่างโตกับร่างเด็กอ่ะมันเลยทำให้ผอ.อ่ะใช้พลังไม่ได้ไงใช่ไหมเพราะว่าตัวเกรซตัวใหญ่อ่ะมันอยู่อีกอีกมิติหนึ่งอ่ะเออมันเลยสั่งพลังไม่ได้อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นทฤษฎีไหนที่ผมเดาแล้วเป็นสองทฤษฎีก็คือพลังของเพราะว่าจิตใจของผอ.หวั่นไหวสองก็คือเกรซเนี่ยมันลึกเกินไปอ่ะ
เออ อีกมิติเออ อืมเนาะ
และเกรซเขาก็บอกกับผอ.เลยนะว่าคุณนี่มันแบบมั่นใจตัวเองเกินไปแล้วนะว่าเก่งที่สุดอ่ะอย่าลืมสิว่ามีคนเก่งกว่าคุณอีกไอคนที่เก่งกว่าผอ.นี่แหละไม่รู้ว่าเป็นเกรซหรือว่าเป็นแปง
อื ม อืมเนาะ
เออเพราะว่า
แต่เราก็ยังไม่เห็นศักยภาพที่ของแปงอะที่บอกว่าศักยภาพแบบที่พัฒนาไปของแปงนะเออ
อืม เออเพราะมันเห็นก็เห็นนิดๆหน่อยๆสั่งคุกเข่านี่นี่นั่นยังไม่เห็นแบบ full power เลย
เออใช่ ใช่
ก็ต้องมาลุ้นกันยัน อี พีสุดท้าย
สุดท้าย
<laughs> และก็อีกอันนึงเลยที่ผอ.อ่ะพูดว่าไปจัดการกับเด็กคนนั้นซะไม่รู้ว่าเด็กคนไหนและและ trailer เขาก็ตัดมาเป็นโอมคือ
อืม
trailer เขาตัดดีมากเลยตัดแบบให้เราเชื่อมกันได้
เออ
และ trailer เขาตัดมาเป็นโอมถ้าเราดูสีหน้าของโอมดีๆเนี่ยโอมเหมือนไม่ใช่เหมือนกลัวอะไรนะเหมือนกำลังเจออะไรที่แบบว้าวอยู่อะ ไอคนที่เปิดประตูมานั่นแหละผมเดาว่าน่าไม่ใช่บริการของผอ.น่าจะเป็นอะไรสักอย่างเป็นคนนี่แหละ <laughs> น่าจะเป็นใครสักคนหนึ่งที่เปิดออกมาแล้วทำให้ว้าวได้อะ
น้ำตาลหรือเปล่า
คือผอ.ตลกเกินไปป่ะถ้าผอ.สั่งให้บริการมาจับโอมเงี้ยโอมมันก็หายตัว
เออ
สบายๆไม่งั้นก็โอมก็เสกให้เขาหายตัวได้
ใช
ให้เขาหาย่ไปได้ใช่ไหมเพราะงั้นเนี่ย
อืม
trailer เขาตัดให้เราแบบว้าวที่ผอ.บอกว่ากำจัดเด็กคนนั้นซะไม่รู้เด็กคนไหนอาจจะเป็นโอมนี่ก็ได้แหละหรือว่าอาจจะเป็นเด็กคนอื่นก็ได้ แต่โอมเนี่ยผมเดาเลยว่าเดี๋ยวจะไปเจอกับใครก็ไม่รู้เดาว่าเป็นน้ำตาลเหมือนกันนะเพราะว่า
อื
อี พี สุดท้ายแล้วน้ำตาลก็ออกมาถ่ายกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย
ม เออเนาะ
ก็ทำให้เราแบบเอออิ่มเอมใจกันไป
เรายังอยากเจอน้ำตาลอยู่นะเออ
เออน้องมันจะได้ครบๆกันไงกับอีกอันหนึ่งที่ครูปอมกับพี่ชานนท์คุยกันว่าสั่งให้โอมยอมแพ้ซะ
เออตอนที่เด็กกิฟรุ่นสิบห้าทุกคนมาอยู่กับครูปอมอยู่กับโอมอยู่กับอยู่ใช่เขาอยู่รวมกันหมดเลย
เอออยู่เต็มเลยโอมไม่อยู่ ครูปอมหรือเปล่าที่บอกว่าสั่งให้โอมยอมแพ้ซะแล้วก็พี่ชานนท์ก็โทรเว้ยนั่นน่ะโอมน่าจะไม่โดนจับนะแต่โอมน่าจะทำอะไรที่มันเสี่ยงเสี่ยงอยู่
อืม เออเนาะ
เออที่มันเสี่ยงเสี่ยงที่แบบที่ครับให้คนดูลุ้นระทึกกันได้เลยอ่ะไม่อยากนึกเลยว่ามันจะมีฉากที่สูญเสียเพราะว่า โอมเขาเปิดตัวมาเท่มากเลยนะ อี พี สิบสองอ่ะถ้าทุกคนเคยดูซีรีส์อะไรเยอะๆเนี่ยตัวละครไหนที่มันเท่ๆที่มันพีคๆเนี่ยมันชอบตายนะ
อืมใช่ อุ้ยไม่ดี
<laughs> มันชอบตายมันชอบโดนจับมันชอบอะไรอย่างเงี้ยแต่ดูดูแล้วผอ.เขาเออผอ.เขาแม่งก็ทำตายจริงๆนะใช่ไหม
เออ เออผอนี่คือโหดร้ายจริงๆไม่มีคำว่ารู้สึกว่าผอจะเป็นคนดีอีกต่อไป
เออต้องมาลุ้นกันครับผม เออเพราะว่าดูจากแปลงอัดคลิปแล้วอะหน้าตาของแปลงก็ไม่ได้ไม่ได้ดูมีความสุขอะไรเลยอะถ้าถึงถ้าสมมุติว่าอันนั้นคือฉากจบของซีรีส์นะนี่แหละเราต้องมาลุ้นตัวละครของโอมนะฮะว่าเขาจะทำอะไรเพราะว่าครูปอบอกว่าสั่งให้โอมยอมแพ้เดี๋ยวนี้แต่ผมเดาว่าโอมน่าจะไม่ยอมแพ้น่าจะทำอะไรที่มันเสี่ยงๆมีสองอย่างก็คือ
เออ ใช่ อืม
ใครสักคนตายหรือเจ็บกับอีกอย่างหนึ่งก็คือชนะเลย จุดจบมันจะเป็นสองอย่างนี้
อยากเห็นความพ่ายแพ้ของผอเหมือนกัน
เออเนี่ยเด็กๆเขาจะได้แบบสำเร็จสักทีต่อสู้กันมาสองปี
เออ
<laughs> ประมาณนี้ต้องไปลุ้นกันต่อใน อี พี ที่ สิบสาม นะฮะสำหรับคลิปวิเคราะห์ของเรานะฮะไม่รู้ว่าจะเป็นประโยชน์กับคนดูหรือเปล่าร่วมสนุกร่วมเดาไปด้วยกันนะฮะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
ค่ะ เดี๋ยวฉันหายไปก่อนนะ
<laughs> พลังหมดแล้วพลังหมดแล้วไม่มีอะไรให้หายไปแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย